ข้างล่างข้างล่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ระวังครับข้างล่างครับ
โอ้ยตื่นเต้นมาก <laughs> ก็ไม่ไม่ตื่นเต้นขนาดนี้
ด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงตื่นเต้นล่ะ
ก็เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญมากนะครับที่ท่านจะ พิพากษาไปทางดึงทางใดนะครับแต่ว่าท่านก็ให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งต้องขอขอบพระคุณท่านมากนะครับ ที่ให้ให้โอกาส
ศาลศาลมีคำสั่งว่ายังไงครับ
ศาลมีคำสั่งต้องมีขั้นตอนหนึ่งครับผมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ภาษาของศาลนะฮะ
เขาให้เหตุผลว่าไงศาลให้เหตุผลว่าไงครับ
ก็ เอ่อเป็นภาษาของศาลนะผมก็เลยไม่รู้ว่าจะบอกยังไงนะแต่ว่า
เอาเท่าที่คุณเสกเอาเท่าที่คุณเสก
นัดนัดนัดอีกวันไหนครับพี่เสก
นัดอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวคงส่งหมายไปอีกทีนึงครับ
อ๋อครับ
เอาเอาเท่าที่คุณเสกเข้าใจอะว่าไงฮะ
ยัง ก็ คือจะต้องย้อนส่งสำนวนเนี่ยไปให้
ผู้พิพากษาศาล
ผู้พิพากษาชั้นต้นนะครับนะครับแล้วก็ถ้าถ้าผู้พิพากษาชั้นต้น เมตตาก็คงจะจะมีอิสรภาพนะครับ
แต่ถ้ามีความเห็นอย่างอื่น
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆผมไม่ทราบจริงๆพอดีพอดี ฟังเนี่ยก็ทั้งตื่นเต้นทั้งทั้งฟังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับเป็นภาษาของท่านผู้พิพากษานะครับ
เป็นสาเหตุเดียวเลยฮะกับการที่ทางศาลอ้างว่าจะต้องให้คำพิพากษาไปศาลชั้นต้น
ใช่ครับใช่ครับ
เหตุผลอย่างอื่นมีไหม
ได้ได้หารือกับทนายแล้วปีถือว่ามีแนวโน้มที่ดีไหมครับ
ทนายบอกว่าให้ให้สัมภาษณ์แค่นี้ก่อนเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์ไปจะเลอะเทอะไปใหญ่
ครับ
นะครับผมจะขอขอบคุณทุกคนนะครับ
แต่แต่แต่มีแนวโน้มที่ดีใช่ไหม
แนวโน้มที่ดีครับแนวโน้มที่ดีครับ
แต่การนัดหมายนี่ประมาณสักกี่วันนะถึงจะมีการ
ไม่ยังไม่ได้แจ้งมานะครับ
โดยประมาณนะ
หลักเป็นหลักเดือนนะครับหลักเดือนครับครับ
หลักเดือนใช่ไหม
ในเบื้องต้นทางทางทีมทนายจะมีการเตรียมข้อมูลหรือเตรียมพยานหลักฐานอื่นๆอะไรเพิ่มเติมอยู่ไหมฮะ
ต้องมีครับต้องขอบคุณทนายด้วยนะครับทีมทนายตั้มขอบคุณพี่มนัสนะครับ พี่มนัสโนนุชที่มีส่งทนายมาช่วยผมนะครับ
ใน
ก็ถือว่า เป็นพี่ชายที่น่ารักมากแล้วก็ผมขอบคุณมากนะครับ
ในย้อนกลับมาตอนแรกที่พี่เสกบอกว่าไอ้วันเนี้ยซึ่งมันเป็นเป็นความตื่นเต้นที่หัวเลี้ยวหัวต่อในความหมายมันคืออะไรฮะพี่เสก
โอ้โหถ้าผม <laughs> ถ้าเป็นออกอีกอย่างหนึ่งนี่ผมไม่รู้จะไปทางไหนเลยเพราะว่าครอบครัวก็ตอนนี้ก็ กำลังค่อยๆปรับกันนะครับอย่างที่ได้ทราบกัน ก็ก็น่ากลัวเหมือนกันกลัวตั้งแต่ตอนออกมาจากบ้านแล้วนะฮะแต่พอ พอ คุณทนายเขาบอกว่าปลอดภัยนี่ผมดีใจมากนะครับ
เราอยากบอกแฟนๆไหมพี่
ผมขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณผู้สื่อข่าวขอบคุณแฟนๆเพลงแล้วก็ขอบคุณท่านทั้งหลายที่ให้กำลังใจผมเข้ามานะครับ ผมก็คงจะ ขอโอกาสท่านผู้พิพากษาอีกสักรอบหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากครับผมขอลาเลยนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปไปเล่นคอนเสิร์ตคิวต่อไปวันที่เท่าไหร่กัน
ตอนนี้ช่วงโควิดนี่ก็ cancel ไปเรื่อยนะครับ
อ๋อ
cancel ไปเรื่อยๆก็มีติดต่อมาแล้วก็พอ ก็มีปัญหาเรื่องโควิดก็ก็ cancel ไปนะครับก็เลยก็ต้องว่ากันตามนั้นนะครับ
ครั้งนี้มันจะสะท้อนให้คุณเสกได้ได้ปรับตัวหรือไม่ได้คิดอะไรบ้างบางอย่าง
แน่นอนครับแน่นอนได้ปรับตัวได้คิดว่าเราสิ่งที่เราทำลงไปนั้นบางทีก็ เออเขาเรียกอะไรโอเวอร์เกินไปนะครับแข็งกร้าวเกินไปก็คงจะ เปลี่ยนจากความแข็งกร้าวมาเป็นความนุ่มนวลซะหน่อย
หลังจากนี้ไม่เอาอีกแล้วใช่ไหมพี่
ไม่เอาอีกแล้วครับ
อะไรอะไรจะทำให้เชื่อได้ว่าคุณเสกจะไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้วแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
นะ